สวัสดีครับ พบกับ MG Car Care Clinic อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในรถยนต์ MG ตัว Maxus เก้า นะครับ เราจะมาเล่นฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งที่ทางผู้ขับขี่อาจจะใช้บ่อยๆนะครับ แล้วก็สะดวกสบายในการใช้งานก็คือ ฟังก์ชันการเปลี่ยนไอคอนหน้าจอเพื่อง่ายต่อการใช้งานที่บางครั้งเราต้องการใช้งานมันขณะขับขี่นะครับเพื่อจะได้สะดวกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันครับ
ครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เรา กดที่ปุ่ม Home นะครับ ที่เป็นรูปบ้านนี้ค้างไว้ สาม วินาทีนะครับ เราจะเห็นว่าไอคอนมันก็จะเปลี่ยนเป็น มีไข่ปลาด้วยครับทีนี้เราเลือกได้เลยครับ สมมุติว่าผมชอบที่จะฟังเพลงบ่อยๆ ผมก็จะย้ายนะครับ ให้เรากดตัวที่จะเอาออกก่อนสมมติโทรศัพท์ นะครับ ย้ายกับวิทยุ ครับ มันจะสลับกันเลยไหมครับ โทรศัพท์ก็จะ ออกมาอยู่ข้างนอก แล้วก็วิทยุเข้าไป เพลงผมเอาไว้ ผมต้องการฟังเพลงนะครับ พัดลม ผมก็จะเปลี่ยนกับตัว setting นะครับเห็นไหมมันก็สลับกับพัดลมกับ setting แล้ว กล้องสามร้อยหกสิบผมเอาไว้ที่เดิม ก็เลือกมาไว้ที่ที่เราเป็นเมนูหลักนะครับ แล้วก็เราก็กดโอเค นะครับ ครับตอนนี้ระบบ หรือไอคอนที่เราเลือกหรือใช้บ่อยๆเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ เวลาใช้งานเราก็กดได้เลย นะครับ มันรวดเร็วในการ ที่เราจะเรียกเมนูมาใช้งานครับ ถ้า เราต้องการจะเลือกอะไรเมนูอื่นเนี่ย เราต้องมากดตรงนี้มันจะเสียเวลานะครับ เราต้องมาเลือกใหม่นะครับ นี่ก็เป็นทริคง่ายๆ ที่เราลอง อ่าปรับใช้งานในการใช้งานจริงดูครับ
ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ ก็ลองเอาไปใช้ปรับดูนะครับเพื่อมีประโยชน์ในการขับขี่ครับ แล้วก็รบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ